Fast hour speed time ภาษาละเอียด
การเรียนนะคะก็ เนื่องในโอกาส ก็ขอเรื่องของ ที่จะมีบอกของมันให้ความรู้เรื่องของการเป็นที่คือทำงานก็ได้มีการจัด การ ก็มีกิจกรรมที่ว่าเดินเดินได้วิ่งได้ไม่ต้องออกแรง
เดินวิ่งหรือปั่นจักรยานก็ได้เป็นเดินวิ่งปั่น
เดินวิ่งปั่นเพราะว่า ทำออกกำลังกาย
เอ เอส ที
ไม่ทำแบบเดียวกันว่าคือการแบบนี้
ชั่วโมงครึ่งแล้วเหรอมีครึ่งมาด้วยแล้วเหรอ
ไม่ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเราเราใช้สามชั่วโมงเหลือเวลาในการ
สี่สี่สิบหกร้อยแปดสิบนาที
ใช่ใช่ เป็นในกลุ่มของโรคเบาหวานความดัน ไขมันเน้น โรค ตัวมันเรื่องการควบคุม
ดีดีกว่า ไม่เกิดเลยจะดีกว่า
ก็ก็ในการที่ว่ามันความดันแล้วก็ไขมันที่เราต้องวัด การใช้ความของร่างกาย จริงๆเขาบอกว่าการ
ในการทำงานมากันแล้วกี่ปีนะครับศูนย์ถึงห้าปีมีไหมครับ สิบถึงสิบห้าปี โรคหลอดเลือดสมองนะครับโรงพยาบาลพังงานะครับ เดี๋ยวเรามีเก้าอี้เสริมให้นะครับเป็นตั๋วเสริมนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้จะรออาสาสมัครสาธารณสุขนะครับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมได้ อีกสักประมาณห้านาทีนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการ
แพทย์อายุรกรรมระบบประสาทนะคะในนามของประธานหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลพังงาและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงาเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในปีประชากรหนึ่งแสนคนหรือว่าคิดเป็นร้อยละสองนะคะซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิงทำให้เกิดความทุกข์ทรมานและเป็นปัญหาเป็นภาระต่อตัวผู้ป่วยและญาติ ผู้ดูแลการล่าช้าจากผู้ป่วยและญาตินะคะ คนไข้ที่มาโรงพยาบาลภายในเวลา สี่จุดห้า ชั่วโมงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคิดเป็น เจ็ด
กราบเรียนไปยังอสมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันแรกของห้องประชุมเราค่ะที่หลังโควิดนะคะที่มีโอกาสได้ต้อนรับ พี่ๆอสมนะคะมากมายเต็มเก้าอี้ทุกห้องประชุมนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะในการที่โรงพยาบาลจัดโครงการนะคะซึ่งเป็นโครงการระดับประเทศนะคะของจังหวัดเรานะคะวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ลด ลดโรคนะคะเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะความพิการเกิดขึ้นนะคะในหมู่ผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่ถึงนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะลดโรคลดความเสี่ยงของโรคที่ทำให้หลอดเลือดเรามีภาวะตีบตันแตกนะคะซึ่งตีไม่อยากให้ประชาชนที่อยู่ในความดูแลของเราเจอกับภาวะนั้นนะคะทุกคนอยากจะมีภาวะร่างกายที่สมบูรณ์ที่รปสตว่าอันไหนที่พี่สามารถโทรหาคุณหมอได้เลยคุณหมออนุญาตอะไรให้โทรนัดกับหนึ่งหกเก้าได้เลยนะคะ ทีนี้มาถึงอาการสำคัญค่ะที่เขาจะจำได้แล้วนะคะตื่นมาแขนขาอ่อนแรงยกสูงไม่ขึ้นจับแล้วแปลกๆนะคะหรือบางคนอาจจะมีกลืนลำบากอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของถ้าให้ยาไม่ได้คุณหมอจะทำยังไงคะ ส่งขึ้นเครื่องบินไปตรังเลยไปทำไมคะตรังรองรับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่เราจาก บี ฟาส นะคะซึ่งทำให้ เราเนี่ยจะปลอดภัยประชาชนที่อยู่ในความรับ
ว่าเรามีท่อน้ำที่บ้านท่อน้ำประปา แล้วก็ไม่มีใครไปคอยทำความสะอาดมันเลยเนาะวันดีคืนร้ายเราไม่ดูแลให้มันสะอาดเลือดไหลผ่านได้ดีมีตะกอนมีอะไรไปเกาะทำให้มันอุดตันง่ายก็ทำให้เลือดไม่ไหลไปเลี้ยงสมองก็ทำให้เรามีอาการเนาะ ซึ่งประเภทที่หนึ่งที่หมอจะพูดในวันนี้ก็คือเป็นหลอดเลือดสมองตีบนะคะหรือว่าเส้นเลือดสมองอุดตันนะอันนี้เกิดจากอะไรเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดเนาะส่วนใหญ่ก็คือเกิดจาก F ใช่ไหมตัว F ย่อมาจากอะไรคะ ย่อมาจาก Face นะ